กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน เมื่อนี้ก็สิเดินทางขึ้นป่าอีกนะทุกคนนะ ไปเมื่อนี้นี่ ทีมงานอยู่หกคนนะทุกคน นี่
สบายดี
มาจากสวรรค์ <laughs> ซีซอง
พูนคนมักหากิน
เออฝากติดตามเพิ่นได้ทุกคนเด้อ
ฝากติดตามเด้อ
มาโฮมทีมงานนำเนาะแล้วก็ทีมงานบ้านเฮาอีก อยู่ในเพิ่น สี่คนทุกคนเลยเป็นหกคนมื้อนี้ แล้วก็ สิถือมาไปแน่นะทุกคนนะ ไปหาเลาะหาอยู่หากินตามเช่นเคยแล้วทุกคนเลยบ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มาติดตามไปนำกันนะทุกคนนะไปเดินทางทุกคน
เดี๋ยวไป
ไปทุกคนเดินทางเดินทาง
มาหา นายพาน
เออ
ตีปากอ่ะ ผู้แขน
บรรยากาศมื้อนี้ครึมๆเสียยันเฮ็ดบดอ้อทุกคน คาดว่าครึมเฮ็ดบดนะทุกคนนะบ่แม่นเจียงใจบ่แม่นครึมฝนดอก อ้อรอบนี้นี่อ้ออ้อลายนะทุกคนอ้อตามหอนเพราะว่าอ้อรอบก่อนมันอ้อตามงานะ นะทุกคนตอนนี้ครบทีมงานทุกคนเลย กำลังเดินทาง
เอาตัวใช่บัดนี้
เอาค่อยกันใช่มันใช่
เออนั่น เราจะได้โลกพื้นนั่น กับโลกเวทก็เอา
อันนี้เฮียเลย
แตงเอา
มันบ่มีอะไร
ไหลอยู่น้ำนี่ไหลบ่แห้งแห้งนั่น แห้งอยู่เนาะ
โอ้เกือบข่าวะ โอ้ โอ้ มามาทุกคนปั้นข้าวนำทาง
ทำมาแกงวะ มาขายที่เผามีปลาคอเรื่องกับพี่
อืม
อ๋อบ่เอาหรอกตัวนี้
เจ้าของแท้
เอาทำแกงนี่แล้ว
อืม
เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเขา เกี่ยวแต่แท้แหละ
หมดนั่นเจ้ามันคือติ๊บลูก
นี่จะเฮ้ยไม่แซ่บจำนี้ มันจำเจียวจะซื้อก็แซ่บป่ะ
มักแนวนี้เลย
ทำด้วยเนาะ
มักไปแบบนี้ ขึ้นแบบนี้
โง่อยู่ขึ้นสองสามคำมันก็เช้าขึ้นเลยจำลงไปเจ้านี่
แซ่บ ขาดช่องเนาะ
วิธีเผาที่น้ำนี่
ลูก ลูกก่อนนี่ขาดช่องได้ปานลาโอนงานก็นี่ก็มา
อืม อืมไม่เดินทางต่อไป เดินทางไปช้อนลูกเขต
เออลุงนี่แหละ
ช้อนลูก
ยังบ่หลายแล้ว
ลูกหวก ตึกกบหาตึกกบ อ่าทุกคนตอนนี้การระว่างทางก็แวะตึกแห่แล้วก็ช้อนลูกเขตก่อนทุกคน แต่ว่ามาก่อนนี่ลูกเขตเห็นลูกเขตลายนะทุกคนนะกับกบเนี่ยแต่ว่าคือโมว่ามันจะขึ้นหรือยังเนาะทุกคนเนาะ ติดตามเนาะกันทุกคนว่ามันสิได้หรือบ่ไป ไปเอา ทางเขา แห้งลงหลายเติบได้
โอ้ย
เฮ้ยมาแค่นี้พี่อยู่น้ำนะพี่ ย่างอยู่ตอนนี้กะ
คือหมาเละมึงนู้
เฮ้ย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  จุ๊บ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  ฮะ
ป้าแบบนี้
กระปาดเออกระปาดยังไข่อยู่เนาะ
อืม
อันนั้นอันนั้นบ่ไม้นะตี เอารถ แต่ว่า เริ่มจะยากไข่แล้วเบิ่งนี่ มีไข่มันลาย นี่พอดีอันเย็บฉลาดนี่ เอามาแล้วเลย รูปอยู่นี่ มันขึ้นหมด เอาทุกคน ตอนนี้ก็เฮาก็ช้อนลูกเขตนะทุกคนนะเพราะว่าเฮาเห็นลูกเขต ลูกกบมันบ่ถึกทุกคนเพราะว่าน้ำมันยังหลายมันยังเฮาไปเล่าอยู่
ถือไว้ไงกัน
หลายบาทละ
ถือบ่
ได้จักตัว
โอ้กิโลเนี่ยมันอยู่บนบนเนาะ
เฮ็ดมาพี่เฮ็ดเฮ็ดตกโตนยับมาพี่
ลูกเฮบางห่างยังค่ามันติด
บัดได้หวาน
ชิงเด้อชิงเด้อไหวก่อน เอามานี่เลยนี่ ฮะมึงก็ได้
กว้างใช่ป่ะ ลูกหัว
เอาเชื่อมัน
หลาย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  เป็นธง โอ้บาทเดียวนี่ก็ ป้า
อยู่ อยู่อยู่ แล้วมันมีจำดินบ่หรือว่าอะไร เบิ่ง แม่งเขาเก่ง
เฮ้ยเปิดดู ไม่ได้ที่ตัว
เชื่อ
โอ้ คู่มาคู่มาหลายหลายคู่มานี่ได้คู่ ลูกกระปาดลูกเขียดเรื่องลูกนี่แหละนี่ เด็กเขียด เต็มอยู่มันลูกเขียด เหลือง ลูกเกดลูกบาดเลย ปาดบ่ ปาด
บ่มันคือ
นี่เขียดบักหลายนี่ลูกเขียด เป็นเต็มไปโดน แต่มันปนกัน ปาด นี่ลูกปาด อืม นั่นปาดกินเป็นอยู่ที่ ฮะ
แมงอันนี้ได้ แมงกินลูกเกดได้กินแมง
โอ้แม่งนี่ แม่งยังแม่งนะ
แมงเขากิน
ปาด
มันเป็นเรื่องพอดิเจ้านี่บ่ อันนี้บ้านนึงเนาะ อันนี้บ้านนึงบ่ แมงครับ
ออกไม่ได้หรอกนะ นั่นเหรอ
อ่ะ เนี่ย ก็ขึ้นน้ำเลยนะก็มันอยู่น้ำแข็งนี่เนาะ
โอ้ยมีน้ำยา เกือบ มาซ้ำเก่าพุ่นเด้
ฮะ
เกือบซ้ำเก่าหากบ่ซ้ำหากบ่ซ้ำเก่า
จำเก่า เอาไหมแมงดาไประวังนะโอ้ยอย่าเว้นะ ไล่มันถึงนะ ไล่
เฮ็ดเรื่องดานะ มีแมงดาตัวหนึ่ง <laughs> ตำเจียวโต้
อืมตัวนี้ก็
อืมนี่ตัวสอง
แมงดา
มีแมงดาอีก อืมเอาเทลงมาบัดนี้
อ่ะที่พอดี ไม่นะก็เนี่ยขึ้นอยู่จอนจอนไล่ ไว้จูแห้งลงเติบ
นั่น แมงดาสองโตว
อ่ะตอนนี้ก็เดินทางต่อทุกคน ยังบ่ทันฮอดที่พักเนาะ อืมตอนนี้ก็เดินทางต่อทุกคน โอ้ เอ้าทุกคนระวังทางกับหมาเห่าๆจักมันเห่าไปจังเนาะ เข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ เฮ้ย โอ้ย เอาเอา เอา เอาเอา เสียมเสียม
โอ้ยขันพุ่นบ่
อืมตอนนี้ตัดไม้เฮ็ดดำเสียมขุดโทษ ยังมีบ่หูเปลวชอบพนันเนาะ ฮะเบิ่งเบิ่งเบิ่งขุดเบิ่งก่อน เบิ่งกดกามาก่อน เป็นอะไร เบิ่ง ขุดก่อนเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ก่อนก่อน
หนึ่งสอง
หางมาเลยทุกคนหางมาเลย เอาจับจับจับเลย เอา
เอาเอาละ
ตะเลิกกับพ่อตะเลิกเอา เห็นหางมาเลยเห็นหางมาเลย
เอานี่โอ้ยโลละ
โอ้ชิโร่เลย
ทันแล้วชุดทันแล้ว มันไม่เอาคุดมันญาติก่อนคุดเยอะๆท่านเจ้าดิ
หยาดออก ไปหยาดออก
นั่นหางมา หาง
อืม
เอา
อืม
หางเอา
หยาดกันอยู่
หยาดกัน เอา หางมันเท่าได้ครบเนาะ
มันครบแล้วบ่ คือมันโดดใส่โดดใส่อยู่คือ
ฮะ
ใส่คือเดี๋ยวมันเห็น
กัดหางมัน
หางมัน
หางมันหน่อยโพดมันกัดบ่ได้ที่บ่
เงินคุดกว้างๆ โอ้เฮ้ยยังบ่ กินแล้วบ่ เออเห็นแข้งมันเห็นแข้งมัน นี่นี่หางมันทุกคน
อืม
โอ้แล้ว
มานี่ประโยชน์ ท่านจะคบพระเจ้า กัดแข้งมาแล้วนะ นี่ได้แล้วดิ
อืมอืมว่าบาดนี้
มันหมุนมันหมุนมันหมุนพอ
เอา
เอาไหมมาตีเอาไหม
เฮ้ยหา ไป หมุนเลย
เอ้ยจับเอารถครบแล้ว
ปะปะปะ
เว้ย พอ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 
ปะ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 
เอารถนะไม่ครบแล้วมันตายแล้ว
เบิ่งหัน
อืม แล้ว
อ่ะทุกคน ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ นี่ก็เดินทางต่อทุกคนยังไม่ทันถึงบ่อนที่พักนะทุกคนนะ ไปอ่า ไปต่อใกล้จีฮอดแล้วบ่อนที่พักแล้วทุกคนเลย ใกล้ถึงที่พักแล้วทุกคนเลย รถไถเฮาไปไปก้อนเนาะส่วนเฮา ย่างตามหลังนะทุกคนบัดนี้นะ
รับไปเลย
ลัดไปเลยก็ได้ มาไล่เนยแล้วทุกคน เฮ้ย เป็นหมูบอลพักนะ
เสียงเป่าโค้งของนี่ มาบ่เฮาตัวนี้
เสียงไรได้ มาพ่อหมูนะ โอ๊บ โอ๊บ ชุดเสียงไว้ว่อยทุกคนเอ้ยสงสัยยันมันไหลผ่านหรือว่าไหลชัดใหญ่นี่แหล้วเนาะ โอ๊บ โอ้เสียงต่อมาแล้วทุกคนเอ้ย ไหลหมูป่าทุกคนเอ้ย โอ้ยทุกคนเลย นี่ โอ้ยมาแล่นความทางเลยทุกคนเลย มาปะเลยเนาะ อ่ะตอนนี้ก็เดินทางครับ ไปหาที่พักทุกคนเพราะว่า ทีมงานเราเอารถไถไปก่อนแล้วเนาะ ไล่หมูกับบ่ทันมันทุกคนเลยมันบ่มันมาสู้มา บบเลย
มาแล้ว
อืม
ใช่
เดินทางมาฮอดที่พักทุกคน นี่ก็โฮยเนาะทุกคน พักอยู่คิม ริมโฮย
โอ้
อืมตอนนี้ก็ทีมงานเรากำลัง เฮ็ดกินลูกเขตทุกคน ให้กินลูกเขตเฮ็ดเฮ็ดแกงแล้วเฮ็ดจังได แล้วก็จี้กระแตทุกคน กำลังจี้กระแตหรือว่าจะเฮ็ดจังได๋กินยัง เบิ่งตอนต่อไปนะทุกคน
สามเนาะ
เจอถ้วยก็ได้นะ ใส่ถ้วยนี้ อันนี้แกงลูกเขตบัด
อ้าว
มา
เรือเท่านั้นบ่
เฮ้
เรือเท่านั้นบ่
พอแล้วอันนี้แกงลูกเขต
โคกแต่เลย
อืม
ซื้อก็ไปโนกะ
เผ็ดเผ็ดแล้ววะ อ้าว ใส่ เอ้าไปเยอะละส่งเกลือเป็นโน่พุ่นละ เอ้าไปเจอไปเจอ
น้ำเลย
เสื้อเกลือเป็นโน่ครบชุดแล้วก็ค้างค้างกัน
พวกเกียร์ อ๋อ มันโตนะเพื่อไปเอาอยู่
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็แกงลูกเขตก็ชุกแล้วนะทุกคนนะ แกงลูกเขตแล้วก็ โคกระเตนะทุกคนนะ
เปลี่ยนครัว
เอา
หนู อ่ะมามาในกินข้าวพี่
เอาเข้ามามามา
โอ้ยแค่ ไปเท่บาทเลย เอาไว้นี่เถอะ คือคน อืม อืม เดี๋ยวอืม
จุบเขาเพื่อเอาคนได้เช้าเนาะ
ฮะ
จุบเขาเพื่อเอา
แม่นี่ ไม่อยู่ดง นี่ไม่ถุงเหรอ ตัวเอาคอย
นี่เขาบุญบ่
อืมเห็น พอเห็นในถุงอาศัยถุงข้างในเนี่ยนะ มีถุงให้นะ
นี้บ่เนาะ
เฮ้ยทำกระแตบ่นี่
อืม นั่นน่ะ ฝนกระตกมากินข้าวแข่งฝนเลย อย่ามา
ลุกตรงนี้แล้วตรงนี้
ว่าจะเวเป็นเพิ่นมากินลูกเล่นเนาะ เอาบ้านไหน
ว่าแมงดาคือแบบตำเจียวคักเลย ตอนลงจากรถเธอยางมาแต่ปุ่นมันจากไหนมันเป็นอะไรยางมา แล่นนั่นหนึ่งรู้สึกเมื่อย วันนี้มาเฮาอีกเหมือนแล่นกว่านี่เออไข้ขึ้นไข้ขึ้นอ้าว <laughs> มันโดนเลยเด้เฮาบ่ได้มันแล่นมัน รู้สึกอย่างแบบ คือสิเป็นตะคริวอย่างนี้
ลอยตัวแข้งจอมไกลเมื่อกี้มันก้มจอก
อืม
บอกคนเห็น
แล่นไปแล่นมาอ้าว ไข้ขึ้นไข้ขึ้นว่ะ มันยันดูเนาะ อืม
หลายเกิดขึ้น
ไม่ได้สองเนาะ
เออมากิน
ลองลอง
อ่ะมันคือ หนองตู้อันเดาะอืมนั่นน่ะอ๋อโน แค่นี้ ตักบ้านหนึ่ง
นี่มันชกอ่ะ
มันจะขึ้นหมดแล้ว
มีเห็นไข่มั้ย
ตักบ้านหนึ่งนั่น โยกันนัก
ยันใครรุ่นเฮาเข้าไปก้าน
อืม
มาปี
ขาวๆอยู่นั่นฐานนี่เนาะ
อืม
เฮ้ย
นู่นเนี่ยมันจะเบิดมันเลย อะไรกินลูกเก็บเลย
ทำเลย
มันได้แมนบัดนี้
อยู่บ้านเฮาจะไปหาอะไรแบบนี้ อืม อืม
แล้ว
อ่า
ฮะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะได้พักผ่อนนะทุกคน เพราะว่าตะเวนมันก็ค่ำแล้วนะทุกคน แล้วคืนนี้ขอจบไปที่นี้นะทุกคนขอขอบเจอกับขอบพระคุณพี่น้องที่ทำบุญกับส้ม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการดันต่อไปอย่างวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย